ผมชื่อรพินทร์ไพรวัน อดีตผมคือ ร้อยตำรวจเอกประจำหน่วยตระเวนชายแดนกองพลเสือดำ ผมเคยเป็นนักเรียนนายทหารจากเยอรมนีหนึ่งปี ที่แซนเฮิร์สที่อังกฤษสามปี และสองปีในเวสต์พอยต์ที่อเมริกา ปัจจุบันผมลาออกจากราชการ ใช้ชีวิตเป็นพรานป่า ล่าสัตว์ หาหน่อไม้ แดกกล้วยในป่า ตลอดจนหาหนอนที่อยู่ในขอนไม้ผุๆ ผมใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบชาวป่า มีชีวิตเพื่อผจญภัยในป่าไปวันๆ ธรรมชาติอันบริสุทธิ์นี่แหละ ที่ทำให้โลกนี้ยังน่าอยู่สำหรับผม
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มาเดินสำรวจสวนนะครับหลังจากที่สติดน้ำทุเรียนนี่อากาศ แปลกเป็นแปลกมาครับร้อนกลางวันมันนี่มาเย็นนี่แล้วทำให้ดอกทุเรียนฝ่อได้นะครับที่มันแตกตามาใหม่ และออกไม่ดีนะครับปีนี้ต้องเพิ่มน้ำนะครับ แต่ทำใบนี่ไหม้เชื้อราแน่เลยเพราะว่าบางวันมันก็เป็น มีหมอกติดในใบนะครับแล้วตอนเช้าก็มาเดิน โดนแดดร้อนๆนะ นี่จะพาเพื่อนเสร็จจากกำจัดหนอนในสวนเรียนนะเพราะว่ามัน โดนยามไม่ตายครับ มันมากินใบอ่อนกับใบแก่บางทีกินดอกครับที่มันกำลังออกเป็น มะเขือพวงเล็ก หนอนพวกนี้กินเลยครับ ผมให้ยาไป พวกตระกูลพิวนินที่ฉีดผ่านดอกได้ก็ไม่ไม่ไม่ตาย นี่เลยมาเดินบี้เล่นเลยครับ แล้วพาเพื่อนไปทานอาหารนะ นี่หนอนชิ้นนี้เพื่อนเนี่ยนะ กำจัดไม่ตายนะโดนยาไม่ตายนะเนี่ย กินใบอ่อนต้องต้องบี้เอาครับเอาจะบี้ ให้ดู ทำลายใบทุเรียนนะครับเนี่ย นี่อีกตัวนะครับ กินจนใบขาด นะครับเดี๋ยวจะกำจัดให้ดู ไม่ต้องไปกลัวมันครับนี่หนอนตัวนี้ มันไม่ โดนยาไม่ตายนะ บี้เลยครับ บี้เด็ดหัวแม่งเลยนกมันก็ไม่กินครับ เรียบร้อยครับ อันนี้อยู่เป็นคู่เลยครับนี่ครับทำลายใบครับ กำจัดเลยนะครับยาบางทีไม่ตายครับมันโดนขนมันไม่ตายนะมันตายตอนกินแต่ผมกำจัด ใช้มือบี้เลย ไอ้ตัวนี้นี่นี่นี่ชักใยนะครับจะเป็นผีเสื้อ ท่านจะมากินต่อเดี๋ยวผมจะให้ดูชัด เฮ้ นี่ครับ ชักใยนะครับเนี่ยเป็นผีเสื้อแล้วจะกำจัดนะครับ ตรงนี้เต็มวัยเห็นไหมหลังจากที่ เดินเล่นในสวนทุเรียนนะครับเราก็มาทานอาหารกันก็มี ขนมจีนส้มตำธรรมดานะครับที่เก็บในสวน ก็แคบหมูนะครับ ทานกันได้ง่ายครับไม่มีอะไรมากไม่ยุ่งยากนะ ชีวิตไม่ยึดติดก็มีความสุขนะครับ ใครที่เรายังมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นอยู่เนาะ โอเคมาทานกันเพื่อนๆเดี๋ยวจะลองทำให้ชิมดู ชิมให้ดูแล้วคำของคำนะครับเนี่ย ขนมจีนที่เรา เราตัดคำแล้วนะ อืม ยอดครับ เราไม่เคยทานลองดูนะครับ มีแคบหมูช่วยในการ ความมัน ไปครับมันเป้งเลย ทำใหญ่ๆ อร่อยอร่อยอร่อย